สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้กลับมาโรงงานต้นสักครับหยุดงานไปสามวันครับ กลับมาช่างสีทาเสร็จหมดแล้วครับนี่ครับโต๊ะรับแขก เสาสามคูณสามนิ้วครับขนาดหกสิบคูณเก้าสิบเซนครับความสูงห้าสิบเซนครับด้านล่างก็มีชั้นวางของด้วยครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นขนาดหกสิบคูณแปดสิบห้าครับความสูงห้าสิบเซนเช่นกันครับแต่เสาจะอยู่ที่ประมาณ เกือบห้าเซนครับห้าเซนคูณห้าเซนครับแต่เสาตัวนี้เจ็ดเซนครึ่งคูณเจ็ดเซนครึ่งครับสามคูณสามครับเสาใหญ่มั่นคงแข็งแรงครับเข้าเดือยลงสลักอย่างดีครับ รับรองเลยว่า โต๊ะรับแขกซื้อไปใช้แล้ว เป็นร้อยปีไม่พังแน่นอนครับ เนี่ยครับเป็นไม้สักแห้งครับไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับสนใจก็สอบถามกันได้ครับเนี่ยครับราคา สองพัน กลางๆครับรวมค่าส่งก็นิดหน่อยครับ นะครับทำจากไม้สักครับจะซื้อไปเปลี่ยนโต๊ะเหล็กโต๊ะกระจกได้หมดเลยครับนี่ครับไปตั้งอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องตั้ง โต๊ะกลางรับแขกครับตั้งทีวีก็ได้ครับถ้าใครต้องการทีวีต่ำๆครับสูงประมาณห้าสิบเซนครับทีวีเดี๋ยวนี้จอใหญ่เนาะถ้าตั้งสูงเกินเมตรแล้วก็ทีวีด้วยโอ้โหมันสูงเหลือเกินครับ แต่ตัวนี้ก็ตั้งทีวีได้ครับอันนี้ก็เป็นตู้ข้างเตียงนะครับเพื่อนๆนี่ครับตู้ข้างเตียงครับแล้วก็ชั้นวางของ อันนี้เป็นตู้ใส่กับข้าวครับเดี๋ยวจะใส่ล้อเลื่อนแล้วครับส่งลูกค้าครับ ตู้ข้างเตียงสองหลังนะครับแล้วก็ตู้กับข้าวครับตู้ข้างเตียงหลังนี้มีบัวนะครับ ไม่ใช่ทรงโมเดิร์นครับ อันนี้ก็เป็นชั้นวางของครับข้าง เต็มกับข้าง ไม่เต็มครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะรับแขกครับ ขนาดจะอยู่ที่หกสิบยาวแปดสิบห้าครับสูงห้าสิบเซนครับตัวนี้ก็ไม่แพงครับสอบถามได้ครับ นี่ครับ ชั้นวางของครับเสร็จหลายตัวเลยครับ ชุดนี้ก็ โต๊ะรับแขกเหมือนกันครับ โต๊ะรับแขกมีทั้งหมดสิบห้าตัวครับใครสนใจก็รีบเลยครับเดี๋ยวหมดนะครับ กว่าจะทำได้อีกก็คงอีกนานครับ นี่ครับชั้นวางของตู้กับข้าว โต๊ะรับแขกครับทำจากไม้สักทองสวยงามครับ นี่ครับซื้อกันครั้งเดียวใช้กันตลอดเลยครับ ร้อยปีไม่พังแน่นอนครับถ้าซื้อสินค้า ที่มีคุณภาพครับเนี่ยครับเข้าเดือยลงสลักมั่นคงแข็งแรงครับใช้ได้นานร้อยปีเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ